สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับเหมยลี่พาเซ่บค่ะ มาค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เหมยก็ทำเมนูกระเจี๊ยบผัดน้ำมันหอยค่ะพี่น้อง อยากกินมานานแล้วค่ะ วันนี้ก็เลยจัดเมนูนี้สักทีค่ะพี่น้อง มาค่ะ กินกับข้าวสวยนะคะ โอ้ยน้ำลายแตกค่ะพี่น้อง น่ากินมากแล้วเราก็โรยหอมเจียวนะคะ โปะหน้าอย่างนี้เลย เอาไหนดีทุกคน น่าจะอ่อนหมดแหละ นี่ค่ะ อืม อร่อยมาก กระเจี๊ยบผัดน้ำมันหอย อือหือ คือเหมยผัดแบบ รสชาติ ไม่ได้จัดจ้านด้วยค่ะพี่น้อง อร่อยมาก อืม เป็นคนจีนแบบนี้ มันหอม แล้วก็กระเจี๊ยบก็หวานนะคะ มันจะมีเมือกลื่นๆด้วยค่ะพี่น้อง นี่ ใส่กับน้ำซอส อืม อร่อย เมนูสุขภาพเลยค่ะพี่น้อง อ่อนด้วยนะ มันกรอบ อืม ใช้มือซ้ายเลยเนี่ย ต้องลองนะครับพี่น้องเมนูนี้ คือช่วงนี้ พี่พี่ เอฟ ซี ถามมาเยอะนะคะว่า อาการแพ้ท้องเป็นยังไงบ้าง เหมยเริ่มดีขึ้นนะคะ แต่ว่า ก็ยังมี เบื่ออาหารบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติเนาะ อยากกินอะไรที่อยากกินนะคะพี่น้อง บางทีการที่เหมยมาทำคลิป หลายๆคนอาจจะบอกว่าไม่เห็นไข่ ไม่เห็นเนื้อ ไม่เห็นอะไรเลย อันนั้นไว้เป็นหน้าที่ของหลังกล้องเนาะ เพราะว่าอันนี้คือหน้ากล้องนะคะ เหมยก็คือทำงานนะคะพี่น้อง มันคืองาน งานของเหมยก็คืองานกินนี่แหละพี่น้อง ยิ่งช่วงนี้ก็คือกระแสแบบเห็นเขาทำ เขาเรียกนะ เป็นผัดน้ำมันหอยนะคะ ก็เลยมาทำเนาะ บางอย่างเหมยก็ ไม่ได้ถ่ายมาให้พี่น้องดูทุกๆอย่างเนาะ อันนั้น ไว้บำรุงหลังกล้องเอาก็พอเนาะ จะมากินไข่กินเนื้อโชว์มันก็ก็อะไรอยู่ค่ะพี่น้อง มันจำเจมันเป็นอาหารที่ทุกคนแบบ กินได้บ่อยแล้วก็ทุกวันอยู่แล้วเนาะ อืม ทำเองแซ่บเอง อร่อยมาก ไม่คิดว่า จะอร่อยขนาดนี้ อืม เจริญอาหารเลย คือปกติเหมยทำแต่ กับถั่วพู รอบนี้น้ำมันหอย กับกระเจี๊ยบ เป็นกระเจี๊ยบเขียวนะคะ อ่อนทุกอันเลย อืม ดีอ่ะ ไปทำตามดูด้วยค่ะพี่น้อง มันอร่อยจริง เนี่ย น่ากินมาก สำหรับวันนี้เดี๋ยวเหมยไปกินต่อหลังคลิปนะพี่น้อง หมดแน่นอนนะคะ ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่หมด เหมยจะไปไลฟ์สดใน ต่อต่อนะคะ TikTok ด้วยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปไลฟ์สดต่อนะคะ สำหรับวันนี้ไปละ บ๊ายบาย ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ